สวัสดีจ้า วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะออกมากินข้าวข้างบ้านค่ะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงกบอึ่งอ่างหรือว่านกร้องนะคะก็ไม่ต้องแปลกใจเนาะ เพราะบ้านเราคือธรรมชาติมากค่ะ ตอนนี้ก็แค่ภาวนาว่า ขอให้กินให้เสร็จก่อนนอนแล้ว อย่ามีขี้นกหรือว่าใบไม้ตกลงมาเลยนะคะ ขอร้อง ได้ยินเสียงนกบินละ วันนี้นะคะก็ไปเดินตลาดนัดมาเนาะ ก็เลยสั่ง ตำกุ้งหมูยอไหลบัวมานะคะ แล้วก็ซื้อผักมากินนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ด้วยความที่เดินไปในตลาดแล้วก็ไปเจอแซลมอนเนาะไม่สะใจแล้วก็เลยซื้อแซลมอนมาแล้วก็เอามาโปะหน้าไหลบัว นอกจากเสียงนกแล้วก็จะมีเสียงรถเข้าออกในหมู่บ้านนะคะ ยังไงก็ขออภัยด้วยเนาะถ้าเกิดเสียงมันดังจ้า เดี๋ยวมาเริ่มกินกันเลยก่อนจ้า รบก่อน สัตหีบตอนนี้คือร้อนตับ แตกมาก แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วฝนตกมา2 วันนะคะ แต่ว่าตกนิดเดียว แต่ตกหนักอยู่นะแต่ตกนิดเดียว แต่วันนี้เช้า ขับรถไปทำงาน เราเข้างาน7 โมงใช่ไหม คือฝุ่น PM คือหนามาก ตอนนี้ก็เลยจะต้องใส่หน้ากาก ส่วนมากเนี่ยฝรั่งอะ แถวที่ทำงานเราเนี่ย คือเขาก็จะไม่ค่อยใส่หน้ากากกันแล้วเนาะ แต่ว่า เรายังคงคอนเซ็ปต์คือใส่หน้ากากดีกว่า เพราะว่า1กลัวฝุ่น PM และ2ก็ยังกลัวโควิดอยู่ถึงแม้ว่าตอนนี้ก็คือจะไม่ค่อยมีข่าว ทุกคนใช้ชีวิตปกติแล้วก็ตาม เพราะว่าเรารอดมาทุกซีซั่นเนาะ จะมาเกมตอนนี้ไม่ได้ค่ะ เราได้วัคซีนมาทั้งหมด4 เข็มแล้วค่ะตอนนี้ แล้วทีนี้ เมื่อประมาณธันวา ปีที่แล้วใช่ไหม ก็คือจะไปกระตุ้นเข็มที่5เนาะเป็นไฟเซอร์ แต่ว่าผลปรากฏคือไม่สามารถที่จะฉีดได้ เพราะว่าความดัน สูง ความดันอะเราเริ่มมาสูงเมื่อประมาณ2 ปี 2 ปีเนี่ยค่ะความดันสูงมากตอนแรกๆอะที่ความดันสูงใช่ไหมเราก็แบบเหมือนหลอกตัวเองว่าเราอาจจะเป็นไข้เราอาจจะปวดหัวแล้วก็คือเราก็น้ำหนักเยอะเราเดินเราอาจจะเหนื่อยอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าวันที่จะไปกระตุ้นโดส5เนาะปรากฏว่า นั่งก็แล้ว10 นาทีก็แล้ว15 นาทีก็แล้ว20 นาทีก็แล้วพอวัดอีกคือความดันก็ไม่ได้ลดลงเลย ไก่ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะแล้วก็ กินไม่หมดนะเลยเอาไปเข้าเวฟ แข็งอยู่ แต่เสียดายนะ กินดีกว่า วันที่31 ธันวาเนาะ ความว่าเลยวันที่31 ธันวา ก็เลยไปโรงพยาบาล เลย แล้วก็คือผมบอกว่าความดันสูงเกือบ200หมอก็เลยแบบ เอาเลือดเนาะ ไปตรวจไปเช็ค ว่า เราจะเป็นเบาหวานไหมหรือจะเป็นโรคอะไรไหม มีโรคแทรกซ้อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย หมอก็ เอาไปเช็คใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวเราอะที่เราตัดสินใจไปวันนั้นอะ วันที่31 ธันวาคมเพราะว่า มันเป็นวันหยุดเราด้วยแล้วเราก็แบบว่า กลัวว่าจะเป็นเบาหวานหรือเปล่าเพราะว่าที่บ้านก็คือกงก็เป็นยายก็เป็นแม่ก็เป็นน้าก็เป็นคือสรุปเป็นหมดลูกพี่ลูกน้องก็เป็นก็เลยว่าไม่น่ารอดแล้วแหละ กูไปตรวจเลยดีกว่า ผลปรากฏว่า รอดจ้า แต่ทีเนี้ยหมอก็ให้ยาความดันมา ซึ่งก็โอเคยาความดันก็คืออยากกินตอนนี้พอกินยาความดันความดันก็ ดีขึ้นค่ะแต่ว่าหมอก็นัดเรื่อยๆเนาะเพราะว่า น้ำตาลอะสะสมอะมันไม่เกินใช่ไหมมันต้องห้ามเกิน 6.5 แล้วของเราอะมันไม่เกินแล้วก็ น้ำตาลปลายนิ้วอะ เราไม่แน่ใจวันแรกที่ไปอะเท่าไหร่แต่ทีนี้หมอบอกว่าให้มาอีกวันนึงแล้วก็ให้อด อาหารหลังเที่ยงคืนเนาะหัวน้ำมันอาหารก่อนหลังเที่ยงคืนแล้วก็ไปเจาะดูใหม่ พอไปเจาะดูใหม่เนี่ยก็คือ น้ำตาลปลายนิ้วเกินมาประมาณ6เนาะหมอห้ามให้เกิน100ตอนนี้ก็คือต้องคุมน้ำตาลด้วยเนาะแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นเบาหวาน ค่ะแล้วก็เดี๋ยววันที่26 เมษายนเนี่ยเดี๋ยวหมอนัดเจาะเลือดอีกรอบนึง แต่ก่อนนะกินก๋วยเตี๋ยวก็คือเติมน้ำตาลแต่ว่าก็คือเป็นคนไม่ได้กินหวานเลยเราไม่ชอบกินของหวานด้วยแต่ว่า พอมาตอนเนี้ย หมอถามว่ากินหวานไหมแล้วบอกเราไม่กินหวานแล้วหมอถามว่ากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยยังเติมน้ำตาลอยู่ไหมแล้วก็บอกหมอว่าเติมอยู่หมอบอกว่าถ้าเกิดคุณกินก๋วยเตี๋ยวแล้วคุณยังเติมน้ำตาลอยู่แสดงว่าคุณกินหวานหลังจากนั้นมาก็เลยกินก๋วยเตี๋ยวแบบไม่เติมน้ำตาลเลย แล้วพูดถึงเรื่อง วีซ่าเนาะดูทีวีซ่าที่ขอไปตอนนี้ก็ขอไป8 เดือนแล้ว ตอนแรกก็ให้สามีไปถามแหละพอไปถามมันก็ไม่ได้ได้ความอะไรเนาะ ล่าสุด คนเพื่อนของเพื่อน มีแฟนเป็นสวีเดนเหมือนกัน นางก็คบกับผู้ชายคนเนี้ย ยังไม่ถึงปีเลย ผู้ชายยังไม่เคยมาเที่ยวไทยนะ แต่ว่านางอ่ะผู้ชายก็ให้นางอ่ะไปสวีเดน นางก็ลางานไป2 อาทิตย์เนาะแล้วนางก็ ไปสมัครUT วีซ่าที่นั่นแหละ นางก็ สมัครออนไลน์เหมือนกัน เราก็เลยแบบ งงอะ ว่าเขาใช้เกณฑ์อะไร ในการตัดสินว่าใครควรรอหรือใครไม่ควรรอหรือใครควรได้ก่อนอะไรเงี้ย เราก็เลยส่งอีเมลไปถาม
อย่างที่เคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านู้นนะคะ ที่เราไปสวนสัตว์ว่าแฟนเราน่ะจะมาไทยครั้งนี้เพื่อที่จะมาเคลียร์ปัญหากับผู้หญิงคนเก่าเนาะซึ่งตอนแรกอะเราคิดว่าถ้าเกิดแฟนมาใช่ไหมแล้วเคลียร์อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าทีเนี้ยอยากเล่าให้ฟังก่อนเนาะ แต่ก่อนก็คือแฟนเราอะก็ไม่เคยมาแถบ ภาคตะวันออกหรอกส่วนมากก็คือนางจะไปอยู่แค่ชะอำกับภูเก็ต แล้วทีเนี้ยก็คือ มีอยู่ปีนึงสามีเราอ่ะก็ไปหานางที่ภูเก็ตแล้วนางก็เหมือนประมาณว่านางมีลูกติดอยู่คนนึงนะคะ เป็นเด็กผู้หญิง แล้วเหมือนกับแบบว่านางบอกสามีแล้วว่า เดี๋ยวนางจะขอ กลับไปบ้านเกิดนางสัก1 สัปดาห์ สามีเราก็ให้ไป ซึ่งสามีเราก็รออยู่ที่ภูเก็ตครบ1 สัปดาห์แล้วเนี่ยนางก็กลับมาหาสามีเราที่ภูเก็ตตามปกติ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนสามีเรากลับมาประเทศสวีเดนใช่ไหมคะนางก็บอกว่านางอ่ะมีน้อง ซึ่งสามีเราก็คือดีใจเนาะเพราะว่าสามีเราก็อยากจะมีลูกอยู่แล้วใช่ไหมคะอยากจะมีลูกกับนางอยู่แล้ว แล้วก็คือนางคลอด ใช่ไหมคะสามีเราก็มาเนาะแล้วก็มาเซ็นรับรองบุตรเด็กก็คือใช้นามสกุลสามีเรา แล้วสามีเราก็คือคบกับนางมาเรื่อยๆเนาะ จนเมื่อปี 2017เป็นปีแรกนะคะที่สามีเราเนี่ยส่งข้อความมาคุยกับเรานะคะ ซึ่งนางจะให้เราเจอที่ชะอำแต่ว่าปีนั้นอ่ะเราก็ไม่ได้ไปเนาะซึ่งนางก็มาเล่าให้เราฟังว่า ผู้หญิงคนนั้นก็คือไปหานางที่ชะอำไปหานางที่ชะอำเพราะว่าพาลูกไปด้วย เพราะว่านางอยากเจอเด็กเนาะก็พาลูกไปด้วย2 คน และทีเนี้ยก็คือเหมือนกับแบบว่าผู้หญิงคนเนี้ย มันผิดสังเกต เพราะว่าปกติแล้วนางจะเป็นคนที่แบบกินเหล้าแต่ว่ามาคราวนี้คือนางไม่กินเหล้าไม่แตะแอลกอฮอล์เลยแล้วนางก็ กินเยอะอะค่ะ กินเยอะผิดปกติ ซึ่ง สามีเราอ่ะก็มากับน้องสาวเขาเนาะซึ่งเขาก็ปรึกษากันประมาณว่ามันผิดปกติมาก เหมือนกับ นางอะท้อง สามีเราอ่ะ ก็บังเอิญจะลงไปข้างล่างเนาะไปซื้อของ แล้วก็ไปเห็นนางเนี่ยไปเซเว่นกับผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็เดินขึ้นมาพร้อมกัน สามีเราก็เลยรู้สึกว่ามัน ตังหงิดตังหงิดแล้วเพราะว่าเด็กสองคนที่เป็นลูกนางอะนะคะก็ คือไปเล่นห้องที่ผู้ชายคนนี้อยู่ด้วย แล้วแบบตลอดระยะเวลาที่คบกันนะคะผู้หญิงคนนั้นก็คืออย่างของเงินสามีเราไปเปิดบาร์ที่ภูเก็ตใช่ไหมก็ไปเปิดแต่ว่าเหมือนประมาณว่าเปิดได้3 เดือนแล้วก็คือสามีเราอะ ไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเข้ามา แบบไม่มีอะไรให้เห็นเป็นผลงานนะคะที่ไปเปิดแล้วก็ ประมาณว่ามีแต่เสียเงินเสียเงินทุกเดือน พอครบ3 เดือนปุ๊บนางก็เลยสั่งปิดเลย แล้วก็คือผู้หญิงคนนี้ สามีเราอะทำเรื่องไปสวีเดน ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วพาไปทำวีซ่าแล้วก็คือจะพาเด็กอะไปด้วย แต่สุดท้ายแล้วนางก็ปิดโทรศัพท์ หนีทุกการติดต่อคือสามีเราติดต่อไม่ได้ตอนนั้นก็คือทำวีซ่าก็ฟรีไป ตั๋วเครื่องบินก็ฟรีไป ก็คือสรุปแล้วนางก็ไม่ได้มาเนาะพอปี 2017 นะคะที่แบบ สามีเราระแคะระคายแล้วเนี่ยแล้วก่อนที่สามีเราจะกลับ สวีเดนใช่ไหมคะเขาก็จะมานอนที่กรุงเทพ2 คืนเนาะซึ่งเราก็ไปหาสามีที่กรุงเทพนั่นแหละค่ะหลังจากนั้นก็คือก็เริ่ม มีความสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆนะคะเรากับสามีเนาะแล้วก็ สามีก็คือเหมือนประมาณว่าบอกเลิกผู้หญิงคนนั้นไปแต่เขาก็ยังแบบส่งเสียเด็กอยู่ ก็คือเขาส่งเสียแบบทั้งลูกติดของคนนั้นแล้วก็เด็กผู้หญิงคนนี้ ซึ่ง เราอ่ะก็เลยขอดูรูปเนาะขอดูรูปเด็ก ที่นางบอกว่าเป็นลูกนางกับผู้หญิงคนนั้น พอดูรูปแล้วก็คือ มันไม่ใช่อ่ะพอหลังจากนั้นใช่ไหมเราก็เลยเข้าไป สืบดูใน Facebook ของผู้หญิงคนนั้นแหละค่ะคือว่ามีคนอ่ะ มาแบบเหมือนประมาณว่ามีญาตินางมีเพื่อนนางนั่นเขามาเม้นข้างใต้ว่าลูกใครนางก็บอกว่าเป็นลูกของผู้ชายคนนี้ตื้อตื้อตื้อเราก็เลยเข้าไปดู Facebook ผู้ชายคนนี้ซึ่งเด็กอ่ะหน้าเหมือนมาก ยิ่งโตยิ่งเหมือนพ่อสรุปแล้วก็คือเด็กคนนั้นไม่ใช่ สามีเราอ่ะไม่ใช่พ่อค่ะ แต่ว่าสามีเราบอกว่าตอนที่เกิดมาเด็กมันหน้าตาเหมือนกันแยกแยะไม่ออกสามีเราก็เลยไปเซ็นรับรองบุตรเนาะซึ่ง พอส่งเสียไปเรื่อยๆตอนปี 2019 ใช่ไหมก่อนโควิดอ่ะสามีเราก็มาไทยมาอยู่2 เดือนแล้วซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ได้ซื้อบ้านกันแล้วก็ไปเช่าคอนโดที่จอมเทียนอยู่กันแล้วสามีก็เล่าให้ฟังว่า น้าของเด็กคนเนี้ย เหมือนมันว่าแมสเซจอะมาบอกสามีว่า ตอนแรกอะสามีอะส่งเงินอะเข้าไปในบัญชีของแม่ ของผู้หญิงคนนี้ แต่ผู้หญิงคนนี้ก็โทรมาบอกสามีเราว่าให้เปลี่ยนจากการส่งเงินอะไปให้ ป้าของเด็กอะ ให้เปลี่ยนมาเข้าบัญชีนางแทนเพราะว่าแม่นางชอบเล่นหวยชอบเล่นลอตเตอรี่แล้วหลังจากนั้นก็คือสามีเราก็เปลี่ยน บัญชีโอนไปให้ผู้หญิงคนนี้ จนปี 2019 มา ผู้หญิงคนนี้มารู้ว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือเรียนจบแล้วก็คือเรียนจบปี 4 แล้วปีสุดท้ายแล้วสามีเราก็เลยให้เรา เหมือนประมาณว่าส่งข้อความมาเนาะไปเคลียร์กับน้องคนนี้ว่าขอลด การส่งจาก 10,000 น่ะเหลือ 8,000 ได้ไหม ซึ่ง นางตอนแรกนางก็จะไม่ยอมเนาะแล้วเราก็เลยแบบพูดไปประมาณว่าก็ เด็กไม่ใช่ลูกของแฟนเราไม่ใช่เหรอคะแล้วซึ่งตอนนี้ก็คือ แม่เด็กกับแฟนเราก็เป็นคนอื่นกันไปแล้วอะซึ่งถ้าเกิดปี 2019 เขาก็เป็นคนอื่นกันไปแล้วประมาณ3 ปีอะ แล้วน้าเด็กก็เลยบอกว่า ได้ค่ะยังไงก็ได้แล้วแต่พี่เลยแฟนเราก็เลยเปลี่ยนเป็น 8,000 แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น 8,500 แต่ว่าช่วงเวลาแบบเปิดเทอมอย่างเงี้ยก็คือจะส่งเงิน เอ็กซ์ตร้าไปให้เด็กซื้อชุดนักเรียนซื้ออุปกรณ์การเรียนทุกครั้งนะคะแล้วก็ ช่วงปีใหม่ก็จะส่งเงินไปให้เด็กซื้อของที่อยากได้ทุกครั้ง และทีเนี้ยก็คือส่งไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ปัญหามันมาเกิดเมื่อประมาณ เดือนมกรานะคะต้นปีนี้เนาะคือ เมียคนแรกที่เป็นคนไทยของสามีเราอะนางคือกลับมางานศพญาตินาง ที่ประเทศไทยนะคะแล้วนางก็เหมือนประมาณว่าญาตินางอะบ้านอยู่ใกล้ๆกับ ครอบครัวเมียคนที่สองเนาะเหมือนประมาณว่านางก็มาพูดประมาณว่า เงินน่ะที่สามีส่งไปอ่ะ ก็คือไม่ถึงเด็กเลย เด็กไม่ได้ใช้เลยแล้วทีเนี้ย สามีเราก็เลยมาปรึกษาเราเราก็เลยบอกไหนลองถามไปสิ ว่าเนี่ยไปรู้เรื่องมาแบบนี้นะว่าเด็กไม่ได้ใช้เงินเลยนู่นนี่นั่น น้าเด็กอ่ะ ก็คือแบบมีข้อแก้ตัวนู่นนี่นั่นต่างๆนานามากมายทีเนี้ยเราก็เลยบอกให้สามีเราถามว่า เงินที่ส่งมา ปกติแล้วอ่ะใครเป็นคนดูแลเงินเด็ก นางก็บอกว่า ยายเด็กเป็นคนดูแล แล้วทีนี้เราก็เลยให้สามีเราถามว่ายายเด็กเป็นคนดูแลแล้ว จะขอโอนเงินไปที่ยายเด็กโดยตรงเลยได้ไหมซึ่งคำตอบก็คือ ยายเด็กไม่ได้ ยายเด็กอ่ะคือกด ATM ไม่เป็นไม่มีสมุดบัญชีอะไรเงี้ยสามีเราถามอีกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดโอนเงินมาให้เธออ่ะแล้ว เธอให้ยายเด็กอ่ะวิธีไหน นางก็เลยบอกว่านางโอนไปให้แม่นางอีกทีแล้วแม่นางก็กดมาให้ยายเราก็เอ๊ะ ว่าแล้วทำไม ถึงตอนแรกอะสามีเราโอนไปให้แม่ของนางแล้วทำไมนางถึงให้เปลี่ยน มาเป็นเข้าบัญชีนางแทน มันเอ๊ะมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดโอนไปให้แม่นางโดยตรงเนี่ยนางอะ ก็ไม่ต้องโอนซ้ำโอนซ้อนเข้าใจไหมคะแล้วทีเนี้ย นางก็คือไม่มีคำตอบ นางก็ไม่มีคำตอบเนาะนางแค่พูดมาว่าเงินที่สามีเราให้เนี่ย ทำให้ชีวิตเด็กดีขึ้น เพราะว่าพ่อของเด็กคนแรกอะไม่ได้ส่งเงินมาให้เลยส่วนพ่อของเด็กคนที่สองอะที่มาสวมรอยว่าเป็นลูกสามีเราอะ คือพ่อก็ส่งเงินมาให้แค่นิดเดียวแล้วสามีเราก็เลยบอกว่าแต่ก่อนอะโอนไปให้แม่ของเธออะแล้วทำไมเธอถึงบอกว่าแม่ของเธออะมีปัญหาเรื่องเล่นลอตเตอรี่เล่นหวยให้โอนมาที่เธอและนางก็บอกว่านางไม่ได้พูดนางไม่เคยพูด ค่ะ แต่ นางพูด แล้วนางจำไม่ได้ว่านางพูดก็เข้าใจอะเนาะว่ามันแบบ นานมากแล้วตั้งแต่ปี 2019อะนะคะตอนนี้มันปี 2023 แล้วคนมันก็คงลืมกันได้เนาะ แต่ว่าทีนี้ก็คือลองมาปรึกษากับสามีแล้วเนาะเหมือนกับว่าสามีก็ เคยระแคะระคายมาก่อนแล้วตอนปี 2019 ว่า โอนเงินไปให้น้าของนางอะที่เรียนอยู่อะเหมือนกับเด็กก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่ผู้หญิงคนนี้ก็คือเอาเงินแบบ ไปใช้ตอนเรียนหนังสือสามีเราก็เลยให้ลดเงินลงและสามีเราเนี่ยก็เริ่มแบบไม่ค่อยโอเคแล้ว เขาก็เลยบอกกับผู้หญิงคนนั้นว่าถ้าเขาเกษียณอายุคือเขาไม่ทำงานแล้วเขาก็จะไม่มีเงินส่งเด็กคนนั้นแล้วทางนั้นก็ พูดประมาณว่า ทุกวันเนี้ยเงินที่สามีเราอะส่งให้เด็กคนเนี้ยเป็นเงินที่รัฐบาลสวีเดน ให้เด็ก ซึ่งมันไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กอะยังไม่ได้มีทะเบียนอยู่ที่สวีเดนตอนแรกเนี่ยสามีเราอะจะเอาเด็กกับแม่เด็กอะไปอยู่ที่สวีเดนแล้วแต่ว่าแม่เด็กอะดันขาดการติดต่อก็คือสรุปก็เลยไม่ได้ไปค่ะสามีเราก็คือ เจ็บเยอะมากเจ็บแบบ โดนเยอะโดนซ้ำโดนซ้อนโดนซ่อนเงื่อนมากแล้วก็คือมานั่งคิดว่าถ้าปี 2017 เนี่ยเหมือนประมาณว่าถ้าสามีเราไม่จับได้แล้วก็ไม่ผิดสังเกตอะว่านางท้องหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ย สามีเราคงจะโดนจับให้มาเป็น พ่อของเด็กอีกคนในท้องแน่นอนเพราะว่าสามีเรามาไทยทุกปีแล้วก็ มาเจอกับ ผู้หญิงคนนี้ทุกปีอย่างเงี้ยสามีเราก็บอกว่านางอ่ะก็อยากจะจดทะเบียนกับ สามีเรานะแต่ว่าสามีเรา ปฏิเสธไปก็คือไม่อยากจด สามีนางปัจจุบันอะเนาะก็เคยโพสต์แบบด่าสามีเราเหมือนกันนะ ก็คือทั้งที่รู้ว่าก็คบซ้อนอยู่อะ แต่ก็มันก็เป็นเรื่องในอดีตเนาะซึ่งตอนนี้สามีเราก็คือ พ้นมาจากขุมนรกเวรกรรมนู่นนี่นั่นนะคะดีที่แบบสามีเราเป็นคนที่แบบ นางฉลาดอยู่แล้วนางก็ใช้เงินเป็นเนาะไม่นั้นหมดตัวแน่นอน ถ้ายังไงก็คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะขอตัวไปนอนก่อนเนาะบ๊ายบายจ้า